นี่เป็นเสียงเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะฮะ Blue Power
สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู รถกระบะแคป Isuzu ดราก้อน คันนี้เป็นรถปี สามสิบเจ็ด นะครับ สภาพสวยทั้งคันครับ หน้าเดิมท้ายเดิม รถไม่เคยเฉี่ยวชนหนักมาก่อน สีเดิมๆจากโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ภายในห้องเครื่องสวยสะอาดนะครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล น้ำมันตามห้องเครื่องไม่มีเยิ้มครับ ภายในเป็นพวงมาลัย power นะครับ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟังครับ ภายในสะอาดสะอาดครับ กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะครับ มีเซ็นทรัลล็อคครับ ล้อแม็กยางใหม่ คัสซีช่วงล่างสวยๆเลยครับ ไม่มีผุไม่มีดาม อันนี้ภาษีเต็มนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท หากท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ